ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการกระโดดโลดเต้นและฮาแล้วรวยนะครับกับผมกิรติอนันต์สวนชัย
อภิญญานีรการค่ะ
รายการของเราออกอากาศทางช่อง Super Model Network 1 3 และ 10 ครับ คุณอภิญญา โอ้โห ข้างๆ คุณอภิญญานี่รู้นะ
หนุ่มหล่อ
เขาเนี่ยรู้นะ
อยากรู้จักอยากรู้จักอยากรู้จัก
พลาดเลยนะครับ
คะ
คุณอภิญ่ญาครับ
แล้วเป็นเศรษฐีด้วยนะคะ
โอ้โห สุดยอดครับ
ค่ะ
ครับผมครับสวัสดีครับผมภูเบศรบุญประเสริฐมาจากจังหวัดเลยครับผม ครับ
จังหวัดเลยนะ
จังหวัดเลยค่ะ
ครับผม
ครับ ที่นั่นมีอะไรดีๆเล่าให้ฟังใหม่เผื่อคุณอภิญญาแอบไปเที่ยว
โอ้โห
เออ
เอ้
ครับผม
เราจะออกสัญจรกันอยู
ย
ครับ
ประมาณนะหรือว่าแอบไปบ้านเขาก็ไม่รู้นะ
่ ประมาณนั้น
ยินดีครับ
ค่ะ
ครับผมจังหวัดเลยนี่ก็คือจะมีทะเลภูเขาครับผม
อื
ครับผมบรรยากาศนี่คือ
ม
รู้สึกว่าถ้าได้ไปนี่ บรรยากาศจะเย็น
อือหือ
แล้วก็ อบอุ่น
อือหือ
ครับผม
ก็มีภูกระดึง
ครับผมภูกระดึงนี้
มีภูกระดึง
มีคือภูกระดึง
มีสถานที่ท่องเที่ยวอย่างเยอะเลยครับ
อือหือ
ถ้า ได้ไปนะครับผมจะพาไปตะลอนทัวร์เลย
ไปทัวร์เลยตลอนทัวร์
ครับผม
อ๋อนะครับคุณอภิญญา
เดี๋ยวซูเปอร์ Model ตลอนทัวร์นะเนี่ยอืม
ถูกต้องตลอนทัวร์ผมเคยไปขึ้นภูกระดึงนะครับ
อ่า
ครับ
เดินขึ้นไปซ้ำแหกเสร็จปุ๊บผมแหกมันปวดไปหมดเลยขาเนี่ย
ครับ
นะครับผมได้ทราบข่าวว่านะครับท่านนี้นะครับมีชุดนะครับที่จะช่วยผมตรงนั้นได้
ครับ ครับผม
ใช่ไหมครับมันคืออะไรเล่าให้
ครับ
มันคืออะไรคะเล่าให้ฟังหน่อย
ฟังหน่อยสิ ครับ
มันเป็น กางเกงในนะครับผม
อือหือ
สำหรับท่านชายนะครับ
ครับ
ผม เป็นคนที่ขับรถ ระยะทางที่ไกลประมาณ 300-400-500 โลต่อวัน
ครับ อือหือ
อ่
ครับ
นะครับเพราะผมจะเดินหาสมาชิก
า
ครับ
ออกเดินทาง
ครับผม
เดินทาง
ครับผม
ค่ะชอบขับรถเดิน
นะครับ
คือ
ทาง
ครับ
ชอบท่องเที่ยวว่างั้นเถอะ
จะเป็น
อือหือ
ครับผม
ครับแล้วเป็นยังไงครับ
อ่าค่ะ
คือรู้สึกว่าเลือด คือแบบชาตามถนี่ไง
มีปัญหาเกี่ยวกับ
คือเรานั่งขับรถนานมันจะชา
อ๋อชา
อือหืออือหืออือหือ
ครับผมผมว่าทุกคนต้อง ที่ขับรถอยู่ระยะทางไกลๆต้องเป็น
อย่างน้อยๆคือ4-5 ชั่วโมงที่มีอยู่แล้ว
อืมอือหืออือหือ
ครับผม
ยิ่งขับระหว่างกรุงเทพและจังหวัดเลยแล้วก็โอ้
ครับ
อือหือ
โหหลายชั่วโมงกว่าจะถึง
แต่นี้เราคือเราใส่กางเกงในตัวนี้ไปอ่ะ
ค่ะ
รู้สึก การชาของมันเนี่ย
เป็นยังไงบ้างคะ
คือน้อยลงไป
อ๋อว้าวประสบการณ์จริงเลย
ครับผม
วันแรกที่ใส่เป็นยังไงคะพี่
วันแรกรู้สึกว่า จากเราชานานๆเราเขาเบาลง
ค่อยๆลดลง
ค่อยๆลดลง
ครับ
อ่า
คือเราไม่ได้หายทีเดียวครับมันเบาลงไป
ครับ ครับ
ครับผม
แต่ก็ยังมีอาการชาอยู่
มีอาการอยู่
ครับอืม
แต่ทุกวันนี้ใส่มาประมาณ เกือบเดือนแล้วครับ
อืม
เกือบเดือน
รู้สึกว่าสิ่งในการชาเนี่ยหายไป
หายเลย
ค่ะ
หายไปครับ
นะครับ1 เดือนนะครับโดยที่ไม่ต้องกินยานะ
ครับผมหายไป ครับ
ไม่มีอาการชาเลยแล้วก็หลังจากนั้นคือมีอะไร
อ๋ออ่าฮะ
ก
ขึ้นไหมคะ
็ เขาเรียกว่าผู้ชายส่วนมากจะเป็นพวกต่อมลูกหมาก
อืมปัญหานี้นะครับเต็มไปหมดเลยตำลูกหมากเสร็จ
อ่า
ครับผม
ปุ๊บมันโยงมาเต็มไปหมดเลยเป็นยวงเลยปัญหานะครับ
ครับ คือการ ปัสสาวะหรือเรียกง่ายๆเรียกฉี่ใช่ไหมครับ จะขัด จะเหมือนฉี่ไม่สุด
ครับ
อ๋อเหมือนไม่สุด
อืมอืมอืม
ครับผม
อืม
กระปิดกระปอยอย่างนี้เหรอคะพี่
ใช่ครับ
อ่าอ่าฮะ
อื
ก็เลยมาใช้
ม
ใส่เกงในนี้รู้สึกว่า แล้วมันก็เริ่มเบาลง
อืมอืม
อืม
เริ่มฉี่ได้นานขึ้น
อ่าฮะ
อืม
ครับผม
อืม
เดี๋ยวนี้ก็รู้สึกว่าเริ่มเป็นปกติ ครับผมยาเดี๋ยวนี้ก็ไม่ต้องไปกินมาแล้วครับผม
อืม สงสัยนิดนึงนะครับถ้าใส่กางเกงตัวนี้แล้วเนี่ยทำการบ้านบ่อยขึ้นหรือเปล่า
โอ้ครับ ผมในพอเรานั่งขับรถเนี่ยเราใส่กางเกงในรู้สึกว่าเราตื่นตัวตลอดเวลา
อืม โห
ว้าว
อืม
นี่สุดยอดเลยอ่ะตื่นตัวตลอดเวลา
ครับตื่นตัวตลอดเวลา
พร้อมออกรบได้เลย
ว้าว
เวลาเข้าโค้งนี่ไปแล้วตื่นตัวเลยครับ
นะเนี่ย อือหือ
โอ้โห
เออ
โอ้โหโอ้โหเนี่ยไม่ต้องพูดถึงการบ้านเลยท่าทางจะบ่อยเลยนะครับ
ครับผม
นะครับทีนี้นะครับได้ทราบว่าประสบความสำเร็จในธุรกิจมากคุณอภิญญานะครับ
ค่ะ
เล่าให้ฟังนิดนึงนะครับทำยังไงถึงประสบความสำเร็จในชีวิตในธุรกิจของนะครับแองเจิลเนี่ยครับ
ครับผม ผมนี่ก็ ทำเองเจิลมานี่ประมาณ14 เดือน
ครับ
4 เดือน
14 เดือนนะครับ
ครับ
คือจากการแนะนำของ พี่กิติ
ครับ
นะครับ คือผมรู้สึกว่าธุรกิจแองเจิลเนี่ยมันทำง่าย
อ่า
อืม
มันเป็นธุรกิจที่ความสวยความงาม
ครับ
แล้วก็สุขภาพแต่อย่า
ครับ
ผู้ชายทุกคนไม่ต้องกลัวนะครับความสวยความงามผู้ชายก็ทำได้
อื
ใช่ไหม
ครับผม
นะครับ
ส่วนใหญ่ความสวยความงามมีแต่ผู้หญิงทำ
เรา ครับผม
อืม
เป็นเครื่องสำอางแต่นี่คือผู้ชายก็ทำได้นะคะ
ครับ ผู้ชายนะครับทำได้
นี่คือง่ายนี่
ใช่ไหมครับ
ครับผม
คืออีกหนึ่งทางเลือกนะคะ
ครับ
ถูกต้องครับ
ช่องทาง
ครับผมแล้วก็ สุขภาพเรารู้สึกว่า ดีขึ้น
อืม
ครับผม
อืม
หล่อขึ้น
อืม
อืมที่สำคัญ
อืม
ไม่
หล่อขึ้นค่ะ
มีใครยอมครับผมยอมตัวเอง
เนี่ยครับนะครับแอบเห็นเมื่อกี้นี้
อืม
ครับ
นะครับไปประกบคู่กับนางแบบโอ้นึกว่าได้แบบเดินมา
<laughs>
นะครับสุดยอดมากเลย
ยอมรับนะคะผิวหน้ากระชับจริงๆนะคะนี่คือ
ครับผม
ใช่ครับ
ผลิตภัณฑ์ที่ยอดเยี่ยมของบริษัทแองเจิลใช่ไหมคะ
ครับผม
ครับนะครับทีนี้นะครับ หลายๆคนที่อยู่ดูอยู่ทางบ้านโดยเฉพาะพี่น้องจังหวัดเลยนะครับคงจะอยากรู้แล้วว่าถ้าเขาอยู่จังหวัดเลยเนี่ยจะติดต่อนะครับพี่ได้ยังไงใช่ครับขอ
เราได้ยังไงค่ะ
ครับผม
เบอร์โทรอะไรต่างๆให้ได้เลยครับ
เบอร์โทรครับ ผมก็อยากจะให้สมาชิก ทุกท่านที่แล้วและ ทุกคนที่ไม่ได้เป็นสมาชิก อยากให้โทรมาเบอร์นี้เลยครับ 087-855-0648 ครับ
อืมอีกครั้งหนึ่งไหมครับอีกครั้งหนึ่งครับ
ครับผม 087-855-0648 ครับ
นะครับเปิดกี่ชั่วโมงครับเบอร์นี้
ครับผม ตลอดเวลาครับพงศิษฐ์
นะครับ
ครับผม
คุณพงศิษฐ์นะครับ
ตลอดเวลาครับ
ให้คำปรึกษานะครับหนึ่งสุขภาพ
ครับผม
ค่ะ
นะครับ เกี่ยวกับเรื่องของทั้งเพศหญิงเพศชายด้วยคุณอภิญญา
ได้หมดเลยเพราะว่าจะเล่นไลน์เกี่ยวกับเครื่องสำอาง
นะครับ ครับ
ครับผม
นะคะ
นะครับนอกจากนั้นก็รายได้
และก็ ค่ะ รายได้นี้สำคัญที่สุดที่
ครับผม
อืม
เราต้องการกระเป๋าตุงนะคะ
ครับ
ทุกคนก็ต้องการกันทั้งนั้นนะคะ
นั่นนะสิ
และที่สำคัญเนี่ย7หลักเลยนะคะ ใน 14 เดือนกับธุรกิจแองเจิล
ครับ
7 หลัก
7หลักโอ้โหไม่ธรรมดานะคะ
7 หลักครับ ใช่ครับนะครับคุณอภิญญาครับเวลาเราเนี่ยเขาบอกวนวนวนเวลาเราหมดเราเสียดายอ่ะนะครับอยากจะคุยกับคุณพงศิษฐ์อยู่นานๆนะครับแต่ว่าหวังว่านะครับคงได้รับเกียรตินะครับมาออกรายการเราบ่อยๆนะครับ
ครับผม
กับการประสบความสำเร็จนะครับแล้วก็ในเรื่องของสุขภาพวันนี้นะครับผมนะครับคุณพงศิษฐ์แล้วก็นะครับพิธีกรสาวสวยของเราคุณอภิญญา
ค่ะ อภิญญานะคะ
นะครับต้องลาไปก่อนนะครับแล้วก็พบกันใหม่นะครับกับรายการฮาแล้วรวยนะครับแล้วก็กระโดดโลดเต้นช่วงนะครับกระโดดสู่ดวงดาวทางช่อง Super Model Network 1 3 และ 10 เดี๋ยวเจอกันครับ
ค่ะ